สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยมาซะดึกเลยเพราะเรามีข่าวด่วนส่งตรงมาจากตะวันออกกลางซึ่งเรียกได้ว่าความขัดแย้งเนี่ยถูกยกระดับเข้าใกล้ขั้นขีดสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่อิหร่านได้ทำการโจมตีใส่ฐานทัพสหรัฐที่อยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางอย่างในกาตาร์และในอิรักเรียกได้ว่าเหตุการณ์สดๆร้อนๆเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วเพื่อนของผมเนี่ยทำงานนะครับผมเป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินกาตาร์เรียกได้ว่าอาศัยอยู่ในโดฮาเมืองหลวงเลยเขาได้บอกว่านะครับผมตอนแรกเนี่ยคืนนี้เนี่ยเขามีต้องไปบินแต่อยู่ๆเนี่ย flight ทั้งหมดก็ถูกยกเลิกเพราะทางการกาตาร์เนี่ยนะครับผมได้ทำการปิดน่านฟ้าเนื่องจากอิหร่านเนี่ยได้โจมตียิงขีปนาวุธไม่ทราบรุ่นไม่ทราบจำนวนใส่ฐานทัพอากาศอัลอูเดอิดซึ่งเป็นฐานที่มั่นนะครับผมของทหารจากกองทัพอากาศสหรัฐเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมยังมีทหารจากกองทัพอากาศอังกฤษและรวมไปถึงกองทัพอากาศกาตาร์เองก็ใช้งานฐานทัพอากาศนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนอกจากที่การโจมตีครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเลือกเป้าทำลายฐานทัพอากาศของสหรัฐแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการโจมตีประเทศพันธมิตรและรวมไปถึงกาตาร์โดยตรงมันจึงเป็นการยกระดับนะครับผมความขัดแย้งความรุนแรงในภูมิภาคขึ้นอีกเท่าทวีซึ่งนะครับผมสำนักข่าวทัสนิมซึ่งเป็นสำนักข่าวของอิหร่านเนี่ยได้ออกมารายงานว่าทางกองกำลัง IRGC นะครับผมหรือกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามเนี่ยได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าในคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางกองกำลังได้ทำการยิงใส่เป้าหมายนะครับผมฐานทัพอากาศอเมริกันอัลอูเดอิดที่อยู่ในกาตาร์เพื่อเป็นการโจมตีเอาคืนนะครับผมหลังจากที่อเมริกาเนี่ยได้เข้าร่วมอิสราเอลนะครับผมในปฏิบัติการทางทหารทิ้งระเบิดโจมตีใส่บังเกอร์ที่เป็นโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างในฟอร์โดซึ่งเป็นแลบพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์หลักของอิหร่านเลยทางสำนักข่าวทัสนิมได้ออกมาบอกว่าอิหร่านเนี่ยเรียกปฏิบัติการการโจมตีใส่ฐานทัพอากาศของอเมริกันครั้งนี้ว่า Annunciation of Victory หรือภาษาไทยเนี่ยแปลว่าปฏิบัติการประกาศชัยชนะในคืนของวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแสงสว่างจ้าจำนวนมากอยู่เหนือน่านฟ้าของเมืองหลวงกาตาร์อย่างกรุงโดฮาซึ่งยังไม่สามารถ confirm ได้ว่าแสงดังกล่าวเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นแสงของขีปนาวุธจากทางฝั่งของอิหร่านหรือระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐที่ทำการยิงสกัดกั้นไปแต่สิ่งที่รู้ก็คือเกิดการระเบิดขึ้นหลายครั้งกระจกในบ้านเมืองสั่นซึ่งก็คาดการณ์ว่าขีปนาวุธส่วนใหญ่ที่ถูกยิงมาเนี่ยจะถูกสกัดกั้นได้ด้วยระบบสกัดกั้นของทางสหรัฐอเมริกาและรวมไปถึงชาติพันธมิตรเพราะตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ทราบความเสียหายว่าเกิดความเสียหายขึ้นมากน้อยแค่ไหนโดยที่ทางสถานทูตของสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรเนี่ยได้ออกมาแนะนำและเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในประเทศกาตาร์ให้ทำการหลบไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่กำบังที่แข็งแรงจนกว่าเหตุการณ์เนี่ยจะปลอดภัยและคลี่คลายแล้วซึ่งถ้าเกิดถามว่าเป้าหมายอื่นๆที่นอกจากกาตาร์ที่มีความเป็นไปได้สำหรับทางอิหร่านในการโจมตีระลอกถัดไป ก็น่าจะเป็นกลุ่มประเทศอ่าวหรือ Gulf Nation ต่างๆ ที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกา โดยที่นอกจากกาตาร์แล้วเนี่ยก็ยังมีบาเรน คูเวต สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และมีซาอุดิอาระเบีย ซึ่งประเทศเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นที่ตั้งของฐานทัพอเมริกันหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมฐานทัพทางอากาศ ฐานทัพเรือ ศูนย์กระจายเสบียงและยุทธภัณฑ์ และรวมไปถึงศูนย์ข้อมูลข่าวสารด้วย โดยที่ถ้าเกิดเราพูดกันถึงฐานอัลอูเดอิดเนี่ยนะครับผมที่อยู่ในกาตาร์เนี่ยเรียกได้ว่านะครับผมเป็นฐานทัพที่สำคัญที่สุดของสหรัฐฐานทัพหนึ่งเพราะเป็นฐานทัพทหารของสหรัฐอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันออกกลาง ก่อตั้งขึ้นนะครับผมตั้งแต่เมื่อปี 1996 นู่น มีขนาดนะครับผมที่กว้างขวางถึง 60 เอเคอร์ เป็นที่เก็บนะครับผมอากาศยานรบของสหรัฐกว่า 100 ลำ รวมไปถึงโดรนอีกจำนวนมาก มีทหารที่ประจำการอยู่ที่นั่นทั้งหมดเนี่ยนะครับผมประมาณ 10,000 นาย และทำหน้าที่นะครับผมเป็นฐานบัญชาการแนวหน้าหลักของ US Central Command หรือ CENTCOM ซึ่ง CENTCOM นี้เนี่ยนะครับผมก็มีหน้าที่ในการปกป้องผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา ในแง่ของยุทธศาสตร์ ซึ่งก็รวมไปถึงการทำปฏิบัติการทางทหารใน 20 ประเทศนะครับผมในละแวกนั้น ซึ่งก็รวมไปถึงเอเชียกลางเอเชียใต้ และตะวันออกกลาง เพราะฉะนั้นก็เป็นสถานที่ที่สำคัญมากๆเลยของกองทัพสหรัฐ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มอย่างสูงมากๆเลยนะครับผมว่าสหรัฐเนี่ยจะทำการตอบโต้โจมตีใส่อิหร่านอีกครั้งหนึ่งร่วมกับทางอิสราเอล ซึ่งความเป็นไปได้ของเป้าหมายเนี่ยนะครับผมอาจจะมีความพยายามในการจัดการกับเป้าหมายสูงสุดเลยนะครับผมอย่างผู้นำของอิหร่าน อย่างอายาโตลเลาะห์คาเมเนอี ซึ่งทั้งผู้นำของอิสราเอล และตัวของโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเองเนี่ยนะครับผมก็ได้เคยออกมาขู่ว่าสิ่งที่อิหร่านต้องการเนี่ยอาจจะเป็นการเปลี่ยนระบบการปกครองหรือ regime change ซึ่งนั่นก็หมายถึงการปลดผู้นำอย่างคามาเนอีลงจากตำแหน่ง Supreme Leader ของประเทศด้วยนะครับก่อนนี้แหละครับทุกคนเป็นข่าวสั้นๆ เหตุการณ์ร้อนข่าวด่วนที่เราเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันยามดึกนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว History World ของเราเนี่ยนะครับผมจะติดตามเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว หากมีอะไรอัปเดตเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะรีบเอามาทำคลิปให้ทุกคนได้ฟังกันโดยด่วน ก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ